บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ วิธีแยกให้ออกว่าการมีหนี้แบบไหนดีและไม่ดี หลายคนเนี่ยพลาดเรื่องนี้นะ บางทีเนี่ยไปก่อหนี้จนกระทั่งหนี้สินเขาเรียกว่าล้นพ้นตัว แล้วก็ไม่สามารถที่จะใช้คืนได้ อันนี้ก็คือสุดโต่งฝั่งหนึ่งนะ แต่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยบางคนเข้าใจว่าการมีหนี้สินเนี่ยเป็นสิ่งที่เลวร้ายเสมอไป หมายถึงว่าไม่ควรจะมีหนี้เลย จริงๆแล้วท่านนบีเองศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เคยมีหนี้ และในอัลกุรอานเองเนี่ยก็ได้พูดถึงอายะที่ยาวที่สุดนะ อายะตุดได อายะที่พูดถึงหนี้สิน ทีนี้ผมจะมาบอกในคลิปนี้ว่า ถ้าเราจะมีหนี้สักครั้งหนึ่งแล้วเนี่ย หรือจำเป็นต้องมีหนี้เนี่ย หนี้แบบไหนที่ที่เรียกว่าหนี้ดี และแบบไหนที่เรียกว่าหนี้เลว ข้อจำแนกก็คือหนี้ดีคือหนี้ที่เราก่อแล้ว แล้วมันก่อให้เกิดรายได้ หมายความว่าบางทีเนี่ยการซื้อรถคันหนึ่ง อาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นหนี้ดีหรือเป็นหนี้เลว ถ้าหากรถคันนั้นเป็นเหตุทำให้เรามีรายได้มากขึ้น เช่นคนซื้อปิกอัพมาขับ แล้วก็หรือซื้อรถตู้มา แล้วก็มาปล่อยเช่าต่อ หรือว่าไปขับส่งคนส่งของต่างๆ ถ้าแบบเนี้ยการก่อหนี้แบบนี้เขาเรียกว่าการก่อหนี้ดี โดยเฉพาะถ้าหากว่าเราต้องผ่อนกับค่ารถตัวอย่างเช่นนะ ค่ารถนั้นๆเนี่ย สมมติซื้อแท็กซี่มาคันหนึ่ง แล้วเราต้องผ่อนสมมติว่า ต่อเดือนนะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท และเราไปปล่อยเช่าได้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท สมมตินะ ไอ้ส่วนต่าง สองพัน บาทที่เราได้มาเนี่ย อันนี้ก็คือกระแสเงินสดเป็นบวก สองพัน นะ อันนี้เขาเรียกว่าหนี้ดี เพราะเราไปก่อหนี้ก็จริง เราต้องผ่อนต่อเดือนก็จริง แต่ว่าเรามีรายได้เข้ามา และโดยเฉพาะรายได้ที่เป็นบวก แต่แม้แต่รายได้ไม่อาจจะไม่เป็นบวกเสมอตัว หรืออาจจะเป็นลบ ก็ยังถือว่าเป็นหมวดหนี้ดีอยู่ แม้ว่ากระแสเงินสดของแต่ละเดือนเนี่ย เราอาจจะต้องจ่ายส่วนต่างจากรายได้ที่เราจะ เอ่อ ได้รับมาในแต่ละเดือน รายได้สมมติว่าเราต้องผ่อน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แต่เรา เอ่อ มีรายได้ รถคันนั้นเนี่ยที่เราปล่อยเช่าได้แค่ หนึ่งหมื่น บาท ก็ยังดีเพราะเราจ่ายแค่ ห้าพัน บาท ไม่ได้จ่าย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเต็ม อันนี้เขาเรียกว่าในหมวดของหนี้ดี แต่ที่ดีที่สุดก็คือให้ เอ่อ รายจ่ายของเราเนี่ยน้อยกว่ารายรับที่เข้ามา อย่างเช่น หนึ่งหมื่นห้าพัน ที่เราต้องจ่ายผ่อนใช่ไหมครับ แต่เรามีรายได้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ไอ้ สองพัน ที่เป็นส่วนต่างเนี่ย อันนี้ก็คือดีที่สุด นี่เขาเรียกว่าหนี้ดี ส่วนหนี้เลวซึ่งคนจำนวนมากเนี่ยไปติดกับกับหนี้เลวก็คืออะไรครับ จำพวกหนี้บริโภคต่างๆ หนี้ที่เราไปซื้อสิ่งต่างๆมาแล้วเนี่ย มันไม่ก่อให้เกิดรายได้ หรือมากกว่านั้นนะ คนไปซื้ออะไรบางอย่างมาแล้ว นอกจากไม่ก่อให้เกิดรายได้แล้ว ไอ้สินค้าที่เราซื้อมาเนี่ย เราต้อง maintenance เราต้องบำรุงรักษา เราต้องมีจังหวะแต่ละช่วงชีวิตเนี่ย ไปนำเงินของเราเนี่ยไปจ่ายค่าสิ่งที่เราไปซื้อมาตลอดตลอดทุกช่วงเวลา ถ้าแบบเนี้ยเรียกว่าหนี้เลว หนี้เลวนิยามก็คือหนี้ที่เราไปไปก่อหนี้แล้วใช่ไหมครับ ไม่มีเงินสดของตัวเอง ก่อหนี้แล้ว ไอ้หนี้ตัวนั้นเนี่ยไม่ได้สร้างรายได้ให้กับเรา บางทีอาจจะเป็นรถเหมือนกัน รถที่เราอาจจะบอกว่าเออฉันมีรถอยู่แล้วแต่รถที่มันดีขึ้นโดยที่ไม่มีความจำเป็นหรือเราอาจจะมีบ้านอยู่แล้วเปลี่ยนบ้านที่มันใหญ่ขึ้นอาจจะมีโทรศัพท์มือถืออยู่แล้วซื้อโทรศัพท์มือถือที่เป็นเครื่องใหม่เป็นรุ่นใหม่อาจจะมีเหตุผลต่างๆนานาถ้าหากว่าการซื้อโทรศัพท์มีความจำเป็นอีกเรื่องนึงการซื้อรถมีความจำเป็นอีกเรื่องนึงแต่ถ้าซื้อโทรศัพท์ซื้อรถหรือเปลี่ยนบ้านหรืออะไรต่างๆที่เปลี่ยนโน้ตบุ๊กเนี่ยสมมุติเป็นต้นนะโดยที่ไม่มีความจำเป็นแล้วและเราจะต้องจ่ายแบบผ่อนไปก่อหนี้ก่อสินแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าหนี้เลวโดยที่การซื้อมาเนี่ยมันไม่ได้เป็นเหตุทำให้เราสร้างรายได้มากยิ่งขึ้นแบบเนี้ยคือหนี้เลวที่ไม่ควรก่ออย่างยิ่งและนี่คือข้อแตกต่างที่เราจำเป็นต้องรู้เป็นความรู้การเงินด้านพื้นฐานและผมแจ้งข่าวดีกับทุกคนว่าตอนนี้ผมทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะอัลฮัมดุลิลละห์เนื้อหาเนี่ยเสร็จแล้วหนังสือชื่อว่ารวยด้วยซะกาต จะเป็นเหมือนกับคู่มือการบริหารการเงินส่วนบุคคลแบบอิสลามิกมีหลักการจากอัลกุรอานและสุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพี่น้องลองช่วยพิมพ์มาหน่อยว่าอยากจะให้ตีพิมพ์เล่มนี้หรือเปล่าแต่ผมแบ่งไปนะประมาณเอ่อสามบทนะสาม part เนี่ย part แรกจะพูดเกี่ยวกับการปรับ mindset เกี่ยวกับการเงินให้ถูกต้อง part ที่สองก็คือทักษะการที่เราจะหารายได้บริหารค่าใช้จ่ายการเก็บออมการทำธุรกิจการลงทุนแล้วก็การจ่ายซะกาตทั้งหมดหกข้อเนี่ยจะบอกเป็นเคล็ดลับหลักสูตรที่เราจะได้นำมาปฏิบัติเป็นข้อเป็นข้อเลยนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือ ผมใส่เจ็ดความเสี่ยงทางการเงินที่จะทำให้เอ่อเป็นเป็นตัวติดชะงักเนี่ยทำให้เราไม่รวยสักทีหนึ่งหรือทำให้เราติดติดอะไรบางคนมีรายได้มากแต่ว่าไปติดกับหนี้เลวที่ยกตัวอย่างเนี่ยก็คือไลฟ์สไตล์ของชีวิตเนี่ยมันต้องดีขึ้นตลอดถ้าใครเห็นว่าหนังสือเล่มนี้คาดว่าตอนนี้ยังไม่เปิดจองนะแต่ผมมาถามก่อนถามเสียงก่อนว่าเอ่อคาดว่าน่าจะประมาณสักเอ่อปลายปลายตุลาอินชาอัลลอฮ์หรือว่าต้นพฤศจิกาหนังสือเล่มนี้จะออกมาถ้าพี่น้องคิดว่าหนังสือเล่มนี้รวยด้วยซะกาตเนี่ยควรที่จะตีพิมพ์ช่วยช่วยช่วยพิมพ์มาหน่อยว่าตีพิมพ์ตีพิมพ์จะได้เอ่ออะไรนะครับเป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะว่าหนังสือเล่มนี้พี่น้องอยากจะอ่านกันและผมจะทำแค่เล่มเดียวนะเล่มนี้เนี่ยแล้วก็เนื้อหาแบบว่าทำแบบ complete สมบูรณ์เลยอินชาอัลลอฮ์ถ้าใครเห็นว่าเนื้อหาแบบนี้นี่เป็นส่วนหนึ่งจากเนื้อหา เห็นว่าควรที่จะมีและมีเนื้อหาเยอะมากๆนะน่าจะประมาณสัก สี่ถึงห้าร้อย หน้าขนาด เอ ห้า นะแล้วก็ทำเป็นแบบดีทำแบบปกแข็งอย่างดีอินชาอัลลอฮ์ถ้าใครคิดว่าควรที่จะพิมพ์พี่น้องช่วยพิมพ์มาเลยว่าตีพิมพ์ตีพิมพ์อินชาอัลลอฮ์ผมและทีมงานก็จะได้ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการตรวจอยู่อยู่ในขั้นตอนการจัดหน้าอินชาอัลลอฮ์ถ้าพี่น้อง เห็นว่าควรตีพิมพ์ช่วยพิมพ์ว่าตีพิมพ์ตีพิมพ์ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์